อ่ะอย่างนั้นเรามาคุยตั้งแต่เริ่มต้นการเตรียมบ่อนะคะ ที่พี่แหม่มบอกว่าใช้ไทยต้าพัทบอกให้ฟังหน่อยว่าเราใช้ยังไงขั้นตอนไหนบ้างเตรียมบ่อยังไงคะ
อ่า โอเค ก็คือว่าตอนเตรียมบ่อเนี่ยคือตอนบ่อแห้งเลยนะหลังจากเราฉีดเลนฉีดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็จะใช้ไทเอ็กตร้าพลัสหว่าน
อืม
พื้นบ่อหว่านพื้นบ่อหว่านไปก็คือประมาณประมาณหนึ่งตันนะคะบ่อหนึ่งบ่อนี้บ่อตรงนี้ประมาณสามไร่
อืม ตันตันหนึ่งเลยเหรออืม
ตันหนึ่งค่ะเอ่อบ่อนี้สามไร่นะคะแล้วทีนี้ก็ก็เอาน้ำเข้ามา
อือฮึ
เสร็จทีนี้ก่อนปล่อยกุ้งเนี่ยเราก็จะลงไทเอ็กตร้าประมาณสักหนึ่งกระสอบที่บริเวณที่เราจะปล่อยกุ้งอะค่ะอ่า
อืมแล้วทำไมเราถึงต้องใช้ไทก้าตั้งแต่หว่านเริ่มต้นเลยอ่ะ
ก็ไปช่วยในเรื่องเพิ่มแร่ธาตุเพิ่มแร่ธาตุในดินหรือว่าบางทีมุมอับๆที่มีน้ำพื้นแฉะๆเป็นสนิมบางๆอะไรอย่างนี้ก็ไทเอ็กตร้าตรงนี้ช่วยได้
อืม อืมใช่ใช่
ช่วยได้ค่ะ
อ่ะช่วยได้เลยนะคะไหนๆก็พูดมาแล้วบ่อไหนที่เป็นสนิมเนี่ยไทก้าพัดช่วยได้
ช่วยได้ในเรื่องของสนิม ช่วยได้ใช่
อ๋อเราก็คือกันไว้ทุกส่วนเลยใช่ไหมคะ
กันไว้ใช่ค่ะบางทีมันจะมีมุมนิดๆที่เป็นซึมๆดูเป็นเป็นน้ำสนิมบางๆก็ตรงนี้เราจะโรยไทเอ็กตร้าหนาไปนิดนึงกว่าปกติ
อืม อืม
ช่วยได้ค่ะ
แล้วแล้วอย่างบ่อเนี้ยเอาใกล้ๆเลยบ่อเนี้ยอันนี้ไซส์อะไรนะคะ
อืม บ่อนี้น่าจะหกสิบตัวไซส์อายุกุ้งเจ็ดสิบห้าวันค่ะ
ขนาดบ่อ เจ็ดสิบห้าวัน
หกสิบตัว
หกสิบกว่าตัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไหน
ก็ดีมากอ่าใช
อ่าระดับกลางเราต้องเราต้อ่งเร่งพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหม
แต่ว่าในช่วงในช่วงความเค็มมันสูงเพราะตอนนี้ความเค็มมันมาแตะอยู่ที่สามสิบสามแล้ว
อืม
คือบางทีการ <tsk> ค่าแร่ธาตุเลยค่อนข้างจะสูงนิดนึงการลอกคราบของเขาบางทีมันก็ดูแบบเหมือนว่าจะช้ากว่าในช่วงช่วงช่วงอุณหภูมิปกติอะค่ะ
อืม ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยเนาะแสดงว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็คือจะยากกว่าเดิมเหรอ
ใช่ใช่ใช่ คือนั่นแหละอย่างที่พี่แมมบอกแต่ตอนต้นคือแพลงก์ตอนบางทีถ้าเกิดมันจะค่อนข้างจะบูมเร็วอ่านั่นแหละตัวตัวพิษอะค่ะตัวพิษจะบูมเร็ว
อืม อืม แล้วแล้วบ่อเนี้ยไซส์ขนาดบ่อเท่าไหร่คะ
สามไร่ค่ะสามไร่สามไร่
สามไร่ สามไร่เราลงกุ้งไปประมาณ
ห้าแสนบ่อนี้ห้าแสนค่ะค่ะ
ห้าแสนอัตราการรอดดีไหมตอนนี้เรารู้หรือยังเจ็ดสิบเจ็ดวันเจ็ดสิบห้าวันเนี่ยเรา
ประเมินได้ค่ะแต่ว่าต้องถามผู้จัดการว่าเขาประเมินยังไงเพราะพี่แหม่มไม่ยังไม่เข้ามาประเมินบ่อนี้ค่ะ
อันอันนี้รายละเอียดเจาะลึกใช่ไหมคะ
ใช่เจาะเจาะลึกเจาะลึกต้องถามผู้จัดการหน้างานเขาค่ะ
อืม
อืมโอเค
เอาเอาตอนไหนเริ่มตอนไหนแล้วตอนนี้ไซส์กุ้งอยู่ที่ประมาณไหนเอ่ย
หกสิบตัว
หกสิบตัวกี่วันนะคะ
หกสิบตัว เจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้าวันหกสิบกว่าไหม
อืม
หรือเป๊ะเป๊ะอยู่ในเกณฑ์ไหนอะคะ
หก พี่แหม่มมองว่าปานกลางนะไม่ถึงกับโตดีมากในช่วงฤดูเขาเรียกอุณหภูมิสูงแบบนี้นะคะเออถือว่าแต่ว่ามันก็เรียกว่าในอุณหภูมิแบบนี้เราก็พอใจอืม
อืม อืม อือฮึ แล้วแล้วยังคงใช้ไทต้าพัทอยู่ไหมคะ
ใช้อยู่ค่ะใช้ปกติก็จากที่ว่าเราอาจจะใช้แบบ ไร่ละสองสอบหรือว่า หนึ่งกระสอบอะไรเงี้ยเราอาจจะ drop ลงมานิดนึงอ่า
อื
ใช้ปริมาณน้อยลงกว่าปกติค่ะ
อืมแล้วน้ำความเค็มสูงเนี่ยยังต้องใช้เหรอคะหรือไทยเอ็กตร้า
ใช้ค่ะ ใช้ ใช้ เพราะยังไงกุ้งก็ ก็ยังต้องใช้อยู่
อืมก็ยังต้องการแร่ธาตุเนาะ
ค่ะ ต้องการแร่ธาตุอยู่ค่ะ
เพราะว่าไทยเอ็กตร้าพลัสก็คือแร่ธาตุรวมนะคะก็คือเหมือนเราเราก็เสริมไปอะเนาะ
รวมค่ะ ใช่ๆ
เออเพราะว่าบางคนน่ะเออเราจะมีเห็นหลายๆเคสที่แบบความเค็มสูงแล้วไม่ต้องใช้แร่ธาตุไม่ต้องใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสจริงๆนี่เลยนี่คือคำตอบนะคะคุณผู้ชม
อืม ใช้ค่ะใช้ ใช้ปกติ
เออนะคะ
ยังใช้ปกติค่ะ
ก็อยากให้กุ้งแข็งแรงเหมือนย้ำเลยที่พี่แหม่มบอกอ่ะเหมือนกุ้งมันกระปี้กระเป๋าก็คือถ้าเราอยากให้กุ้งสดใสกระปี้กระเป๋าเลี้ยงง่ายก็เติมเข้าไปนะคะแร่ธาตุรวมนะคะก็คือไทยเอ็กตร้าพลัสนั่นเองค่ะ
เออ ค่ะ อืม